เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ OnnyNewzealand อีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมาอัปเกรดหรือว่าอัปเดตการท่องเที่ยวหรือว่าถนนหนทางของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เมืองเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์นะคะเนาะวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ไปจับจ่ายใช้สอยตลาดนะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มจักรยาน กลุ่มปั่นจักรยานนะคะ พวกออกกำลังกายทั้งหลายทั้งปวงเนาะก็เป็นนี่ที่นี่เขาจะนิยมเขาจะคือรณรงค์มากเรื่องการไช้รถไช้ถนนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องไช้รถไช้ถนนนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่ามาที่นิวซีแลนด์ก็จะได้เตรียมตัวให้ถูกนะคะเพื่อนๆเนาะตอนเช้าก็บรรยากาศก็สดใสดีนะคะ นี่เนาะพอตกตอนเที่ยงหน่อย ก็เวลาก็เคลื่อนมาอีกสักชั่วโมงกว่าๆมันก็จะมีนี่แล้วเนาะนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> เดินไปด้วยไอ้นี่ไปด้วยเนาะก็แบบว่าไม่ได้เอาขากล้องอะไรมานี่ ช่วงนี้ก็จะมีการปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนปรับแต่งถนนหนทางเยอะมากเลยแล้วก็รถลาก็ค่อนข้างจะติดไม่รู้อะไรเนาะคิดว่าช่วงหลังจากปลดล็อกหรือว่าอะไรนี่มานี่เนาะที่เมืองที่ออนนี่อยู่นี่เนาะเมืองเวลลิงตันเนี่ย suburb ตรงนี้ก็เขาเรียกว่ามิลามาเนี่ยนะ ปกติจากมิลามาเข้าไปในเมืองเนาะก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 15-20 นาทีนี่เนาะ แต่ช่วงนี้นะคะเนาะนี่ก็ ตรงที่ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น น้ำแล้วก็ ซ้ายมือก็จะเป็นสนามบินนะคะนี่ก็ทางเข้าในเมืองเนาะ เขาก็ ปรับปรุงปรับ ถนน นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น suburb คล้ายๆใกล้ๆกับที่ สถานที่ทำงานหรือว่าร้านอาหารของ ออนนี่นะคะ จากตรง ที่ปรับเปลี่ยนถนนเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะคะเข้ามาในเมืองนี่เนาะ ปกติถ้าเป็นช่วงปีที่แล้วนี่หรือว่าอะไรเนาะก็ ใช้เวลาแค่ 15-20 นาทีเข้ามาตรงนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะวันนี้เอารถเข้ามาอู่เข้ามาซ่อม ใช้เวลา1 ชั่วโมงเลยค่ะเพราะว่า นี่ก็ไม่ใช่ว่า จะติดตรงนี้นะคะมันก็ติดทั่วไปเลย ทุกที่นะคะรถเยอะแยะมากเลยเมืองนี้เนาะ แต่ไม่ถึงขั้นกับแถวสุขุมวิทแถว กรุงเทพหรอกนะ แต่ก็พูดถึงว่าเมืองนี้ รถก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วรถติดมากเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศช่วงบ่ายมา เมืองเวลลิงตันใครมาใครจะไปจะมาอะไรก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะวันหนึ่งออนนี่บอกได้เลยนะคะว่ามีสีฤดูค่ะ เช้าก็บรรยากาศค่อนข้าง สดใสหรือว่า ปลอดโปร่งดีนะคะ บางวันก็ฝนตกแต่เช้าเลย <laughs> เนาะแต่วันนี้ พอตก ตอนเช้าก็มี แบบว่าบรรยากาศก็ดีๆนะแต่พอสายมาก็แจ่มใสมากเลยนี่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ ตกช่วงบ่ายมาก็ อ่าวนี้เลยค่ะ บรรยากาศ แต่พอหลังจากนี้อีกไม่นานนะคะ ไปรับรถยังไม่ได้กลับเลยค่ะไม่ถึงชั่วโมงเลยเพื่อนเอ๋ย นี่ค่ะเจอเลยค่ะฝนตกเนาะ นี่แหละที่มาที่ออนนี่บอกว่าอยู่นิวซีแลนด์วันหนึ่งมี4ฤดูนะคะ นี่แหละค่ะรถก็เห็นแต่ท้ายรถนี่แหละค่ะ เนาะ มารับอยู่อู่ แต่ก็รออีก คันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเนาะ คันเล็กอยู่ฝั่งโน้น คุณสาก็กำลังจะถอยรถออกมาอยู่ฝั่งโน้นนะคะคันเล็กอีกคันหนึ่ง เนาะเพราะว่าเอารถสองคันเอา ต้องขากลับ ขับมาคนละคันนะคะ นี่นะคะ ฝนก็ตก รถก็ยิ่งติดนะคะ แต่แค่เป็นติดแค่ 45 นาทีหรือว่าชั่วโมงนี้ก็โอ้โห มากเกินโขแล้วนะคะเนาะ สำหรับนะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางเดินรถเนาะ มันก็ที่ประเทศนี้เขาก็จะทำถนนให้เฉพาะจักรยานนะคะ คือตรงที่เห็นนี่เนาะ ตรงที่เป็นริมถนนเนี่ย ก็สำหรับพวกปั่นจักรยานหรือว่าคนเดิน นี่ก็จะเป็นถนนอีกเลนอีกหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ ที่แบบไม่เห็นนี่เนาะ ถนนใหญ่นั่นก็คือเป็นรถเนาะ แล้วก็เป็นขอบขาวๆนั่นก็สำหรับมอไซค์บ้าง มอไซค์ก็สามารถไปกับรถใหญ่ได้นะคะเนาะ วันนี้ก็อรนี่ก็ได้เอาภาพแล้วก็นี่มาแชร์ให้เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ วันนี้ก็อากาศก็เหมือนเดิมเนาะ หนาวเย็น เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อยากจะดูอะไร อยากจะรู้อะไรก็ทักทายพูดคุยกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆกำลัง